บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิ วะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายะมิดดีนอัมมาบะอ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับ ก็ขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ พระองค์ได้ให้ เราได้มี ชีวิตได้มีลมหายใจนะครับแล้วก็มี ความสามารถที่จะพาตัวเรานั้นมาสู่มัสยิดมาสู่บ้านของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่เป็นสิ่งที่เราต้องชุกรต้องขอบคุณในเนียมัตของพระองค์ด้วย นะครับเพราะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้รับความดีเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะอภัยโทษให้กับเราในทุกๆก้าวที่เราเดินทางมาสู่มัสยิดแล้วก็จะเพิ่มพูนความดีให้กับเราในทุกๆก้าวที่เราเดินทางกลับที่พักอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องขอบคุณด้วยนะครับเป็นริสกีอันหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับนอกเหนือจากทรัพย์สินเงินทองที่เราวิงวอนขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราจะต้องขอบคุณพระองค์อยู่ตลอดเวลาต้องระลึกถึงพระองค์แล้วก็ขอบคุณอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับในฐานะที่เรานั้นเป็นบ่าวที่จงรักภักดีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง พี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยืนยันในอัลกุรอานนะครับในซูเราะห์อัลกาฟีนะครับถึงสัจธรรมถึงสิ่งที่ถูกวะฮีจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากคัมภีร์ของพระองค์นะครับก็คืออัลกุรอานนั่นเองที่ยืนยันว่าไม่มีใครที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงคำกล่าวของพระองค์ได้นะครับแล้วก็เราจะไม่พบที่พึ่งพาใดๆเลยนอกจากพระองค์เท่านั้นอันนี้เป็นเรื่องที่เรานั้นจะต้องเชื่อมั่นแม้แต่อักษรเดียวก็ไม่มีใครสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับเพราะนั่นเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นปกปักรักษาไว้นั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอกในซูเราะห์ที่20ในซูเราะห์อัลกาฟีนะครับซูเราะห์ที่18อายะห์ที่27นะครับว่า วะตลุมาอูฮิอิลัยกะมินกิตาบิร็อบบิกลามุบัตติละลิกะลิมาติฮิวะลันตะญิดะมินดูนิฮิมุลตะฮะดา นะครับเราอ่านกันเป็นประจำนะครับซูเราะห์อัลกาฟีเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าและจงอ่านสิ่งที่ถูกวะฮีแก่เจ้า ก็คือหมายถึงให้อ่านอัลกุรอานนั่นเองนะจงอ่านสิ่งที่ถูกวะฮีแก่เจ้า นะจากคัมภีร์ของพระผู้เป็นเจ้าของเจ้า จากอัลกุรอานเนี่ยให้เราได้อ่านได้ศึกษาได้ใคร่ครวญ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องตระหนักให้มากเลยนะเพราะอัลลอฮ์ใช้เราว่าจงอ่านสิ่งที่ถูกวะฮีแก่เจ้า นะจากคัมภีร์ของพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าให้อ่านให้ศึกษาให้ใคร่ครวญแล้วเราจะรู้นะในอัลกุรอานเนี่ยว่าพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอะไรกับบ่าวของพระองค์บ้างสั่งใช้บ่าวของพระองค์ให้ทำอะไรบ้างห้ามสิ่งใดที่ให้บ่าวของพระองค์ ไม่ให้กระทำสิ่งใดบ้าง อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับเป็นเรียกว่าเป็นคู่มือในการดำเนินชีวิตเราเลยก็ว่าได้ แล้วเราบอกนะครับว่า ไม่มีผู้ใดที่จะเปลี่ยนแปลงคำกล่าวของพระองค์นะ ไม่มีใครจะเปลี่ยนแปลงได้เลยนะสามารถจะเปลี่ยนแปลงหรือบิดเบือนคำกล่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แม้มีผู้พยายามจะทำ ก็ตามทีเถอะทุกวันนี้ก็ยังมีนะเปลี่ยนแปลงบิดเบือนถ้อยคำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือการตีความหมายให้มันเฉยฉายออกไปนะจากความเป็นจริงนะอันนี้เราจะต้องระมัดระวังนะครับ แต่เราจะระวังได้อย่างไรถ้าเราไม่รู้นะครับเพราะเราจะต้องศึกษาให้รู้ให้เข้าใจนะครับในถ้อยคำแล้วก็ความหมายที่พระองค์อัลลอฮฺบอกกับเรานะอัลลอฮ์บอกไม่มีผู้ใดจะเปลี่ยนแปลงคำกล่าวของพระองค์และเจ้าจะไม่พบที่พึ่งใดๆเลยนอกจากพระองค์นะอัลลอฮ์ก็บอกว่าเราจะไม่สามารถจะพบที่พึ่งใดๆเลยนอกจากอัลลอฮ์ตะอาลาเท่านั้นนั่นเองนะก็อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรานั้นต้องยอมจำนนต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะไม่ว่าเราจะดำเนินชีวิตไปถึงขั้นไหนก็แล้วแต่นะครับเราจะต้องยอมจำนนนะเพราะว่าเราเจอปัญหาเจออุปสรรคต่างๆพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเท่านั้นละที่จะชี้ทางออกที่จะฮีดายะห์เราที่จะ ดลใจให้เราได้หาทางออกในการแก้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้นั่นเอง นั่นก็ย่อมเป็นการเพียงพอเรานั้นที่เรานั้นจะ ต้องยอมที่จะ เคารพภักดีแล้วก็เชื่อฟังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะ อายะต่อไปนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่าวัสบิรนัฟซะกะมัลลซีนะยดะอูนะร็อบบะฮุมบิลฆอดาติวัลอาชียุรีดุวะจฮะ วะลาตะดุอัยนากะอันฮุมตุรีดุซีนะตุลฮายาติดดุนยา วะลาตุติอมันอักฟัลนากัลบะฮูอันซิกรินาวัตตะบะฮะวะฮุวะกานะอัมรุฮูฟุรุตอ นะอันนี้ อัลลอฮ์บอกนะครับอันนี้คืออยู่ในอายะห์28อัลลอฮ์บอกว่าและจงอดทนต่อตัวของเจ้า ร่วมกับบรรดาผู้ที่วิงวอนต่อพระผู้เป็นเจ้าของเขาทั้งยามเช้าและก็ยามเย็นโดยปรารถนาความโปรดปรานของพระองค์ นะและอย่าให้สายตาของเจ้านั้นหันเหออกจากพวกเขา ขณะที่เจ้าประสงค์ความสวยงามแห่งชีวิตของโลกนี้ และเจ้าอย่าเชื่อฟังผู้ที่เราทำให้หัวใจของเขาละเลยจากการรำลึกถึงเราและปฏิบัติตามอารมณ์ต่ำของเขาและกิจการของเขานั้นต้องพินาศสูญหายนะครับอายะนี้มันก็มีที่มานะที่ตัฟซีรอธิบายไว้นะครับอัลลอฮ์บอกให้เรานั้นอดทนจงอดทนต่อตัวของเจ้าร่วมกับบรรดาผู้ที่วิงวอนต่อพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาทั้งยามเช้าแล้วก็ยามเย็นให้เราสบัดอดทนนะคือให้ วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้เรา อยู่กันเป็นกลุ่มนะแล้วก็รวมกลุ่มกับคนที่เขาวิงวอนขอต่อพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาทั้งยามเช้าแล้วก็ยามเย็นแล้วก็ทำด้วยความสบัดอดทนใครเขาจะว่าอย่างไรอันนั้นเรื่องของคนที่เขาพูดกันนะครับเพราะคนที่พูดคนที่ติฉินคนที่กระแนะกระแหนนะเขาไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะก็ลงทุนแต่น้ำลายอย่างเดียว นะแล้วก็ไม่ได้ทำให้เราสูงส่งหรือตกต่ำด้วยนะครับก็ให้เรายืนหยัดในการวิงวอนขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งยามเช้าแล้วก็ยามเย็น โดยมุ่งหวังความโปรดปรานของพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็อย่าให้สายตาของเจ้านั้นหันเหออกจากพวกเขานะแล้วก็อย่าให้เรานั้นนะไปให้ความสนใจคนอื่นนะคนบางทีคนที่สูงส่งคนนี้มั่งมีในสังคมเนี่ยบางทีเขาจะพูดอะไรเขาจะชี้ชวนเราอย่าไปรวมกันเลยนะมาอยู่กับเขาเถอะอย่างนั้นอย่างนี้นะ อันนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามไว้แล้วให้เราเนี่ยอย่าให้สายตาหันเหออกไปจากพวกเขา ก็คือหมายถึงว่าคนที่ยามาอะห์เดียวกันเนี่ยที่เราวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาเนี่ยให้เราชุมนุมให้เรารวมกลุ่มกันอยู่ในส่วนนี้ด้วยนะแล้วก็อย่าได้แตกแยกออกไปนะบางทีเขาอาจจะดึงเราไปตรงนั้นไปตรงนี้นะให้ไปอยู่รวมกับเขาให้ปฏิเสธแนวทางที่เราได้ยืนหยัดเนี่ยเราก็บอกว่าอย่าให้สายตาของเจ้าได้หันเหออกจากพวกเขาขณะที่จะประสงค์ความสวยงามแห่งชีวิตของโลกนี้ นะครับคือคนบางคนเนี่ย เขามุ่งหวังความสุขสบายความ รื่นรมนะครับความรุ่งเรืองของโลกนี้อย่างเดียวนะแล้วก็ไม่ได้มองถึงอาคิเราะห์นะก็จะพยายามชักชวนเราให้หันเหออกไปจากแนวทางของเราไปสู่แนวทางของเขา เหมือนกับคนที่เคยยืนหยัดในเรื่องราวของศาสนาเคยมามัสยิดอยู่เป็นประจำเสร็จแล้วก็ถูกดึงออกไปนะให้ไปอยู่รวมกลุ่ม กับคนที่เขายึดมั่นในดุนยาอย่างเดียวเนี่ยนะอัลลอฮ์บอกว่าอย่าทำแบบนี้นะครับแล้วก็อย่าเชื่อฟังผู้ที่เราทำให้หัวใจของเขาละเลยจากการรำลึกถึงเรา และปฏิบัติตามอารมณ์ต่ำของเขาและกิจการพินาศของเขาต้องพินาศสูญหายนะอัลลอฮ์ก็สั่งว่าอย่าเชื่อฟังนะ ผู้ที่เราทำให้หัวใจของเขาละเลยจากการรำลึกถึงเราก็คือหมายถึงว่าคนที่อัลลอฮ์ปิดหัวใจไปแล้วเนี่ย ที่ทำให้เขาคิดไม่ได้เนี่ยนะ ที่ทำให้เขาเนี่ยหลงไปนะ อัลลอฮ์บอกอย่าไปเชื่อฟังคนพวกนี้ นั้นคนที่ไม่ได้อยู่ในแนวทางของศาสนาคนที่ถึงแม้ว่าจะเป็นคนมั่งมีเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีมีเกียรติยศในสังคมเนี่ย ก็อย่าไปให้น้ำหนักอย่าไปให้ความสำคัญนะถ้าเขาละเลยจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ปฏิบัติตามอารมณ์ฝ่ายต่ำของเขานั่นเองนะครับ อัลลอฮ์บอกอีกนะครับว่า วะกุลิลฮักกุมิรร็อบบิกุมฟันชาฟัลยุมินวะมันชาฟัลยักฟุรนะครับอัลลอฮ์บอกว่าและจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดสัจธรรมนั้นมาจากพระผู้เป็นเจ้าของพวกเจ้า สัจธรรมก็คือความถูกต้องอิสลามนะมาจากพระผู้เป็นเจ้ามาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้มาจากมนุษย์นะครับอัลลอฮ์บอกว่าดังนั้นผู้ใดจะประสงค์ก็จงศรัทธานะและผู้ใดประสงค์ก็จงปฏิเสธนะใครจะศรัทธาก็ศรัทธานะใครจะปฏิเสธก็เรื่องของเขา นะเราไม่สามารถจะไปบังคับใครได้เรามีหน้าที่บอกเขาชี้แนะเขาและการทำตัวอย่างที่ดีๆให้เขาดูนั่นเองนะแต่จะเขาจะศรัทธาอันนั้นก็เป็นผลดีเป็นความดีของเขาแต่ถ้าเขาจะปฏิเสธนะครับเราเรียกร้องให้เขามาปฏิบัติตามอัลกุรอานปฏิบัติตามซุนนะห์ปฏิบัติตามสัจธรรมที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เขาไม่ยอมรับเขาปฏิเสธอันนั้นก็จะต้องขอดุอาแล้วก็ปล่อยเป็น เรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะจัดการกับเขาเองนะครับอัลลอฮฺบอกนะครับอินนาอัตรันลิซอลิมีนานารอ และแท้จริงเราได้เตรียมไฟนรกไว้สำหรับพวกเขา นะอัลลอฮ์บอกแล้ว พระองค์ได้เตรียมไฟนรกไว้สำหรับพวกอาธรรมนะ เตรียมเอาไว้แล้วนะครับอาฮาตะพิมสุรอดิกุฮานะ ซึ่งกำแพงของมันนั้นล้อมรอบพวกเขานะ วะยัสตะกีซูยุกอซูบิมาอิกัลมุฮลียัสวิลวุญู บิซัชราบัวซาอัตมุรตะฟะกอนะกำแพงของมันของนรกล้อมรอบพวกเขาไว้แล้วถ้าพวกเขาร้องขอความช่วยเหลือเนี่ยก็จะถูกช่วยเหลือด้วยอะไร นะด้วยน้ำช่วยเหลือด้วยน้ำแต่มันเป็นน้ำที่เสมือนน้ำทองแดงเดือดลวกใบหน้า แล้วก็มันเป็นน้ำดื่มที่ชั่วช้าและเป็นที่พำนักที่เลวร้ายยิ่งนะนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้นะสำหรับ คนที่ปฏิเสธศรัทธา คนที่ถูกเรียกร้องให้มาสู่อิสลามมาสู่อัลกุรอานมาสู่สุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้ว คนอีกกลุ่มหนึ่งก็ปฏิเสธแล้วก็ต่อต้านนะครับแล้วก็ไม่สนใจนะเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้บอกว่าผู้ใดประสงค์จะศรัทธา ก็จงศรัทธาผู้ใดประสงค์ก็จงปฏิเสธ ใครจะศรัทธาก็ศรัทธาใครประสงค์จะปฏิเสธก็ปฏิเสธ เพราะแต่ละคนต้องรับผิดชอบตัวเองไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเราคนใกล้ชิดเราแม้กระทั่งลูกเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าไม่เชื่อฟังเรานะถ้าไม่เชื่อฟังอัลกุรอานไม่ปฏิบัติตามอัลกุรอานไม่ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาจะต้องรับผิดชอบตัวเองด้วย แต่เราซึ่งเป็นผู้นำเนี่ยเราได้บอกเราได้ชี้แจงเขาหรือยังเท่านั้นเองเราต้องบอกให้เขาได้รู้ได้เข้าใจนะครับอัลลอฮ์บอกแล้วว่าใครจะศรัทธาก็จงศรัทธาผู้ใดประสงค์ก็จงปฏิเสธเพราะอัลลอฮ์เตรียมเอาไว้แล้วสำหรับไฟนรกเนี่ยสำหรับพวกอธรรมเนี่ยคือคนชั่วเนี่ยนะที่กำแพงเขามาล้อมรอบพวกเขา ถึงเขาจะร้องขอความช่วยเหลือเนี่ยเขาจะถูกช่วยด้วยกับน้ำเหมือนกันแต่เป็นน้ำที่ร้อนจัดเสมือนน้ำทองแดงเนี่ยนะเดือดลวกใบหน้า ซึ่งอัลลอฮ์บอกมันเป็นน้ำดื่มที่ชั่วช้าและเป็นที่พำนักที่เลวร้ายยิ่งนั่นเอง นั่นคืออนาคตนั่นคือสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นในวันอาคิเราะห์นั่นเองนะครับและท้ายสุดอัลลอฮ์บอกในอายะห์ที่30นะครับว่าอินนัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาติอินนาลานุฎีอุอัจรมันอะห์ซะนะอามะลานะ แท้จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลายนะสำหรับคนที่อีหม่านจริงๆและกระทำความดีทั้งหลายทุกอย่างที่เป็นสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกอย่างที่เป็นคำเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้เนี่ยเขาปฏิบัตินะครับอัลลอฮฺบอกว่านะครับ เราจะไม่ให้การตอบแทนของผู้ทำความดีนั้นสูญหายอย่างแน่นอนนะอัลลอฮ์ยืนยันเอาไว้นะครับว่าพระองค์จะไม่ทำให้การตอบแทนของผู้กระทำความดีนั้นสูญหายก็หมายความว่าอะไรที่พระองค์อัลลอฮฺสัญญาไว้ที่จะให้กับผู้ที่กระทำความดีที่อีหม่านแล้วก็กระทำความดีที่ศรัทธาและกระทำความดีพระองค์จะต้องให้เขาจะได้รับอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงตรงนี้การตอบแทนตรงนี้จะไม่สูญหายแต่อย่างใดนะ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาไว้ในอัลกุรอานแล้วนะครับก็ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้ซอบัตอดทนนะครับในการ รวมตัวกันเป็นญะมาอะห์ในการวิงวอนขอต่อพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งเช้ายามเช้าแล้วก็ยามเย็นนะครับโดยเราทำเพื่อหวังความโปรดปรานจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำเพื่อตอบรับคำเรียกร้องของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็รอซูลของพระองค์นะครับตรงนี้แหละเป็นเป้าหมายที่เรานั้นจะต้องตระหนักให้มากนะครับแล้วก็ให้เรานั้นอย่าได้ทอดทิ้งอย่าได้แตกแยกออกจากกลุ่มที่เขาวิงวอนขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความอิคลาสนะครับทั้งยามเช้าและก็ยามเย็นแล้วก็อย่าได้เชื่อฟังคนที่ แม้ว่าเขาอาจจะมีบทบาทมีอิทธิพลในสังคมมีศักดิ์ศรีมีตระกูลใหญ่โตนะครับมาชักชวนเราให้ออกไปนอกแนวทางของเราให้ออกไปตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของเขาให้ไปลุ่มหลงอยู่กับดุนยาเนี่ยเราก็อย่าได้ปฏิบัติตามนะครับเพราะอัลเลาะห์จะทำให้กิจการของเขานั้นพินาศสูญหายนั่นเองนะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้นะครับขอให้เรามีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจนะครับว่าการทำเอมานอิบาดะห์การทำความดีของเรานั้นจะไม่สูญสลายอย่างแน่นอนจะได้รับการตอบแทนตามที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาไว้ในอัลกุรอานครับก็ฝากพี่น้องตัวนี้ครับอะกูลุกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮิมะลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์